คนตายพร้อมกับกิเลสตาย อันนี้โยมต้องมั่นใจนะ ต้องเชื่อมั่นในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เราทำงานปฏิบัติธรรมฟังธรรมในค่ำคืนวันนี้ เราจะไม่หวังเพียงแค่บุญ พูดจากใจอาตมาพอใจนะ มีความยินดี ที่เห็นญาติโยมมากๆ นุ่งขาวห่มขาวมานั่งกลางพื้นดินในป่า เงียบๆ ไม่สนใจหรอกว่าโลกเขาจะไปไหน สังคมเขาจะไปไหน แต่ว่าเราจะเอาบุญ เอากุศล เอาสติ เอาปัญญา นำพาจิตวิญญาณให้พ้นจากอบายภูมิให้ได้ มานั่งกลางดินกลางทราย อากาศจะร้อนจะเย็นไม่เกี่ยว นั่นเป็นอีกเรื่อง แต่ว่าใจเราเนี่ย จะเอาน้ำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าชโลมลงไปในจิต เห็นว่าชีวิตเรามันระหกระเหินมามาก ในชีวิตนี้ก็เจ็บช้ำมาไม่น้อย ใช้คำว่าเจ็บช้ำบอบช้ำระหกระเหินมา ร้องไห้กี่หมื่นครั้งโยมจำได้ไหม <coughs> ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย โยมร้องไห้ไปกี่ครั้ง เสียใจไปกี่ครั้ง คิดอยาก